บทที่ห้าสิบห้า ข้อสงสัย วิชากระบี่ของเกี้ยมป่วย หากทดสอบกันในระหว่างศิษย์ร่วมสำนัก มันไม่มีทางทัดเทียมผู้ใดทั้งสิ้น แต่หากเผชิญกับศัตรูกล้าแข็งจริงๆ มันก็มีคุณค่าพอที่จะเสี่ยงกับทุกผู้คนในแผ่นดินได้ ยุทธวิธีไม่มั่นคงเพียงพอ แต่บางครั้งมีคุณประโยชน์มหาศาลโดยเฉพาะในระหว่างที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกัน ครุ่นคิดชั่วครู่ ลี่เซียวถามขึ้นอีก เกี้ยมป่วย ท่านไฉนทราบเราบาดเจ็บหรือ เป็นผู้ใดบอกกับท่านให้มาหาเราในสถานที่นี้ ฮูหยินเอง เกียมป่วยเห็นสีหน้าลี่ซิ่วมีใครถูกต้องนักรีบเปลี่ยนคำพูดทันที เป็นอึ้งกิมฮูหยิน นางไปที่พักของพวกเราก่อน บอกว่าแปะเงินฮูหยินไปสถานที่ป่าไผ่ม่วงที่นั้นมีมือดีของสำนักน้ำเก่งอยู่มากมาย นางไปเพียงลำพังตัวเท่านั้น ดังนั้นเอง เทงตัวเจกจึงพาพวกท่านพี่รุดตามไปทันที ท่านพี่ทั้งหลายต่างไปหมดสิ้นหรือไร ถูกแล้วท่านพี่ทั้งหกไปกันหมดสิ้น เพราะพวกท่านฟังว่าซิวกอท่านก็ไหลหลังไปแล้ว ทุกคนไม่วางใจจึงติดตามไปเสริมช่วยเหลือแล้วท่านไฉนจึงมาสถานที่นี้ได้อีกหรือ ภายหลังอึ้งกิมฮูหยินตามไปกระซิบบอกข้าพเจ้ากับแชแชโกเนียว่าท่านถูกกงซุ่นเก่งประทุษร้ายบาดเจ็บอาจจะซ่อนตัวรักษาอยู่ที่นี้ก็ได้ ให้พวกเรามาหาดู หากหาพบให้รีบเร่งพาท่านออกไปโดยเร็ว ตัวนางไฉนไม่มาเองเลย เนื่องเพราะกงซุ่นเก่งกับเสี่ยวเอียวเซียนจื้อคุมมือดีจำนวนหนึ่งเร่งรุดไปที่จีเต็กลิมเช่นกัน น่ากลัวต้องก่อกวนเรื่องราวจนใหญ่โตอย่างยิ่ง อาจกระตุ้นจนไซทีเกี้ยมจุงเสนอหน้าเอง ดังนั้นนางจำเป็นต้องอยู่รอคอยในหุบเขา ลีซิ่วคึกคักแจ่มใสกว่าเดิมทันที รีบถามไป ไซทีเกี้ยมจุงแห่โหเซี่ยงคงจะเสนอหน้ามาเองหรือ อึ้งกิมฮูหยินบอก มันอาจจะเสนอหน้าเองอย่างยิ่ง หากแม้นถูกอสูรเฒ่าตัวนั้นออกมาหาจนพบที่อยู่เซี่ยวจู่เรื่องราวก็ต้องเลวร้ายจนย่ำแย่แล้ว ดังนั้นนางจึงให้พวกเรามาหาเซี่ยวจูแทนได้จีเต็กลิ้มอยู่สถานที่ใดเลย ห่างจากที่นี้สองร้อยกว่าลี้มีภูเขาลูกหนึ่ง ทั้งภูเขาปลูกต้นไม้สีม่วงอยู่เต็ม เป็นหลักทรัพย์แห่งหนึ่งของสำนักน้ำเก่ง โดยมีจีเต้กงเฒ่าไม้ไผ่ม่วงผู้อาวุโสของตระกูลน้ำเก่งในยุคนี้เป็นหัวหน้ารักษาดูแลสำนักน้ำเก่งหรือเป็นสำนักอย่างไรกันอีกเป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ของยุทธจักรนอกจากสุดยอดวิทยายุทธประจำตระกูลแล้วยังรวบรวมอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์ในหลักวิชาต่างๆของยุทธจักรไว้มากมายขุมกำลังที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ด้อยกว่าสำนักใดๆในแผ่นดินยุคนี้เลยโดยเฉพาะหลายสิบปีนี้ตระกูลน้ำเก่งยิ่งมีอัจฉริยะก่อเกิดมาหลายชั่วคนจนเหนือกว่าตระกูลม่อยงในภาคตะวันตกเฉียงใต้ตระกูลอ้วงโผทางนอกกำแพงใหญ่แล้วลี่ซิ่วกล่าวว่าสามตระกูลยิ่งใหญ่นี้มีพฤติการอย่างไรบ้างนี่กลับยากจะวิจารณ์ได้แต่ทว่าตระกูลน้ำเก่งกับซิ่งเกียมสัวจึงเรามีอคติกันอยู่เล็กน้อยฟังว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนตระกูลน้ำเก่งกับตระกูลม่อยังเกิดปะทะกัน ตระกูลน้ำเก่งเล่าปรินระดมยอดฝีมือยกไปจู่โจมตระกูลม่อยงยามวิกาลตระกูลม่อยงที่มิทันป้องกันถูกตระกูลน้ำเก่งเข็นฆ่าจนย่อยยับหน้านาถแทบจะยับเยินสูญสิ้นตระกูลพอดีเล่าจู้หยินไปเป็นอาคันตุกะในตระกูลม่อยงเสนอตัวออกมาคุ้มกันบุคคลชั้นหัวหน้าสำคัญของตระกูลหลายคนจึงไม่ต้องถูกพวกน้ำเก่งเข็นฆ่าตายหมดสิ้นประมุขตระกูลน้ำเก่งในยุคนั้นคือน้ำเก่งผูยงไม่พอใจต่อท่าทีเล่าจู้หยินเสนอตัวสอดแทรกเรื่องราวคราวนั้นมาประกาศจะเหยียบสิ่งเกียมสัวจึงของพวกเราให้ราบลี่ซิ่วกล่าวว่าภายหลังไปรังควานหาเรื่องหรือไม่ ไม่มีการต่อสู้ครั้งนั้นแม้ตระกูลน้ำเก่งเป็นฝ่ายมีชัยแต่อย่างไรก็สูญเสียกำลังไปไม่น้อยทั้งยังต้องคอยป้องกันตระกูลม่อยงจะแก้มือล้างแค้นรักษาตัวเองยังกลัวไม่รอบคอบรัดกุมในเลยยังมีกำลังหลงเหลือไปรังควานหาเรื่องพวกเราอีกแล้วต่อมาก็เกิดเรื่องจิ้วบ่อหายสาบสูญเล่าจู้เย็นปลีกตัวซ่อนกายพวกมันคิดจะหาก็หาไม่พบได้แต่ทว่าในหลายปีที่ผ่านเกียรติภูมิของตระกูลน้ำเก่งยิ่งนานยิ่งกระเดืองดังขุมกำลังกล้าแข็งจนเป็นที่น่าตระหนกเหลือเกินลี่ซิ่วผงกศีรษะกล่าวมีหน้าเราพวกมันกล้าตั้งตัวเป็นศัตรูกับเกี้ยงจุงกกและมีหน้าเราใส่ทีเกี้ยมจุงจะถือพวกมันเป็นผงในดวงตาน้ำในเนื้อต้องกำจัดไปจึงจะสบายใจได้ เกี้ยมป่วยกล่าวต่อไปอึ้งกิมหูยินยังบอกที่แป้งเงินหูยินไปตีเจกลิมเพื่อต้องการขอของสิ่งหนึ่งโอกาสจะได้มีไม่มากแต่อาจเกิดการปะทะกันได้อย่างยิ่งหากแม้นแป้งเงินหูยินพลาดพลั้งในที่นั้นเกียมจุงกกอาจจะไม่เกิดแตกหักกับตระกูลน้ำเก่งเพราะสาเหตุนี้ ลี่ซิ่วกล่าวว่าเพราะเหตุใดทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ไม่ยอมลงต่อกันหรือถูกแล้วทั้งสองฝ่ายต่างมีความทะเยอทะยานจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินเพียงลำพังแต่ก็ลอบกะการวางแผนเท่านั้นไม่ถึงเวลาเปิดเผยไม่จำเป็นต้องประหัตประหารกันเองก่อนลี่ซิ่วผงกศีรษะกล่าวนี่กลับใช่อยู่แต่พวกเราสอดแทรกเข้าไปในการกระนาบของสองคุมกำลังนี้ก็ไม่มีเหตุผลสมควรแล้วอย่าว่าแต่การไปของพวกเราคราวนี้เท่ากับเป็นฝ่ายช่วยเหลือเกี้ยมจุงกกจัดการตระกูลน้ำเก่งเกี้ยมป่วยฝืนหัวเราะกล่าวเสี่ยวจูที่ไปเงินหูเย็นไป จีเต็กลิมเกียมจุงก๊กไม่ได้ทราบเลยเท่าที่กงซุนเก่งพากำลังบุกไปจีเต็กลิมล้วนเพราะเรื่องที่เสี่ยวจูหลอกลวงมันข่าวโคมลอยที่เสี่ยวจูว่าในครานี้หากเป็นชนวนล่อให้ทั้งสองขุมหักหานพลานชีวิตกันกลับมีคุณประโยชน์ต่อฝ่ายเราอย่างใหญ่หลวงแต่ศักดิ์ศรีของเสี่ยวจูผิดกันท่านเป็นทายาทของเสี่ยงกิมสัวจิงศักดิ์ศรีในยุทธจักรสูงส่งจนถึงระดับใดลี่ซิ่วฟังจนใจสั่นสะท้านนี่เป็นปัญหาที่มันไม่เคยครุ่นคิดมาเลยและไม่เคยใคร่ครวญถึงความหนักหนาสาหัสของมันอีกด้วยตอนนี้เมื่อถูกเกี้ยมป่วยเอ่ยขึ้นลี่ซิ่วจึงรู้สึกถึงความไม่ถูกต้องมันคือประมุขรุ่นต่อไปของซึ่งเกียมสัวจิงมันเป็นบุตรโทนของลี่ม่อหุนด้วยศักดิ์ศรีในยุทธจักรมาวิจารณ์อาจบางทียังเหนือกว่าใจทีเกี้ยมจุงกระไรหรือกระทั่งประมุขตระกูลน้ำเกียงอีกเล็กน้อยแต่มันกลับเสกสรรปั้นเรื่องหมดเท็จต่อกงซุนเก่งได้คำมดเท็จนี้หากงซุนเก่งบุกเข้าไปฆ่าโทษถึงสำนักน้ำเก่งและยังลากน้ำลี่ซิ่วออกผัวพันนั่นก็ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นกันได้แล้วที่จริงในใจลี่ซิ่วยังนึกตำหนิอึ้งกิมหูยินในเมื่อจะช่วยเหลือแป้งเงินหูยินก็ไม่บังควรกระตุ้นพวกเสือเหียสืบซอทั้งหกของมันไปที่จีเต็กลิมจนหมดสิ้นจวบจนตอนนี้จึงทราบทั้งมวลล้วนเห็นแก่ตนเป็นสำคัญเห็นแก่ศักดิ์ศรีตระกูลลี่ในยุทธจักรได้คิดถึงความนี้ลี่ซิ่วไม่อาจทนนั่งต่อไปแล้วกระโดดขึ้นกล่าวเกี่ยมป่วยพวกเราต้องรีบเร่งไปวาจาของเราตัวของเราเป็นชนวนให้เกิดพิพาทบาดหมางควรให้เราเป็นผู้คลี่คลายไกลเกลี่ยแม้เนื่องเพราะสาเหตุนี้ต้องกลายเป็นศัตรูของกำลังทั้งสองขุมนี้ก็ไม่อาจหลบหลีกได้อีกแล้วเกียมป่วยปลาปลื้มยินดีจนหัวเราะกล่าวประเสริฐมากซิ่วกอยี สมควรเป็นเช่นนั้นจริงๆอึ้งกิมฮูยินบอกคำโป้ปดนั้นของท่านไม่ยอดเยี่ยมอย่างยิ่งอาจบางทีเป็นท่านพลงไปโดยไม่ได้ตั้งใจมิได้ใคร่ครวญถึงผลที่จะเกิดขึ้นในตอนหลังฮูหยินต้องการให้ข้าพเจ้าบอกต่อกับท่านเรื่องราวทั้งมวลจะต้องนึกถึงศักดิ์ศรีของตัวเองและตำแหน่งของซิ่งเกียมสัวจึงในยุทธจักรวาจาในภายภาคหน้าต้องผ่านการไตร่ตรองโดยละเอียดสุขุมจึงจะไม่เสื่อมเสียเกียรติของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับลีซิ่วละอายจนก้มศีรษะต่ำทราบแล้วเกียมป่วยก่อขอบคุณที่ท่านสั่งสอนเราภายหน้าจะต้องระวังจนตื่นตัวเสมอลีซิ่วได้ถือวาจาของอึ้งกิมฮูหยินกลายเป็นคำสั่งสอนของเกี้ยมป่วยแสดงว่าในใจยังมีเงื่อนตายที่คลายไม่ออกมียินยอมรับมารดาคนนี้แต่เกี้ยมป่วยไม่ได้เคี่ยวเข็นบังคับเพียงถามซิ่วกอยีอาการบาดเจ็บของท่านหากสามารถเคลื่อนไหวได้พวกเราสมควรไปเถิดสถานที่นี้ไม่บังควรรีรออยู่นานนักลีซิ่วลองโคจรลมปราณดูรอบหนึ่งแล้วพองกศีรษะกล่าว ใช้ได้ยารักษาแผลของกงซุนเก่ง กอบกับยาศักดิ์สิทธิ์ที่เรากินเมื่อวันก่อนมีสรรพคุณต่อร่างกายเราจนเข้มแข็งกว่าเดิมมากหลายเราคิดว่าไม่เป็นไรแล้วรีบไปกันเถิดโอ้แช่แช่เล่าพวกเรานัดพบกันที่ป่าพุทราข้างนอกออกไปรอนางในที่นั้นก็แล้วกันอาจบางทีนางจะรอพวกเราอยู่ก่อนก็ได้ทั้งสองออกจากบ้านลีเกี้ยมป่วยเดินตามหลังเห็นการกระโดดโลดแล่นของลีซิวไม่มีที่ท่าติดขัดแม้แต่น้อยจึงกล่าวอย่างวางใจซิ่วกอยีพื้นฐานร่างกายของท่านกล้าแข็งมากแม้ว่าจะมียาศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือแต่ดูท่านแล้วไม่คล้ายเคยได้รับบาดเจ็บเลยลีซิ่วถอนใจเบาๆกล่าวที่สมควรขอบคุณที่สุดยังคงเป็นบิดาผู้ล่วงลับของเราเพราะคัมภีร์ฝีมือที่ทิ้งไว้ให้กับเราสามารถปรับพื้นฐานของเราจนกล้าแข็งเมื่อพวกเราบาดเจ็บก็ไม่บาดเจ็บสาหัสเกินไปดังนั้นจึงเป็นสภาพชนิดได้ขอบตาเกี้ยมป่วยแดงระเรื่อส่งเสียงสั่นเครือถูกแล้วดังนั้นพวกเกี้ยมตังตัวก่อผ่านการหักหานผ่านชีวิตร้ายครั้งคราต่างสามารถทุเลาเป็นปกติรวดเร็วยิ่งและก็สามารถจรรโลงสิ่งเกียมสัวจึงของพวกเราที่มีคนจำกัดยิ่งสามารถสร้างเกียรติภูมิกระเดืองเกรียงไกลในยุทธจักรซึ่งนี่ย่อมไม่ใช่บังเอิญแน่นอนลีซิ่วอึงชวูบจึงกล่าวนี่จึงเป็นปมปริศนา ที่เราไม่มีปัญญาเข้าใจได้เมื่อหลักวิทยายุทธของพวกเราลึกล้ำพิสดารปานนี้พอจะหลบหลีกจุดสำคัญจากพยันตรายฉะนั้นค่ำคืนวันที่ถูกศัตรูจู่โจมบิดาผู้ล่วงลับจึงถูกแทงใส่ที่สำคัญจนตายไปได้เรื่องนี้ข้าพเจ้าก็ไม่อาจทราบได้แล้วเกี้ยมป่วยกอตอนบิดาถูกแทงท่านก็อยู่ในบริเวณนั้นท่านสมควรเห็นชัดเจนบิดาผู้ล่วงลับยืนยอมตายเองหรือไม่มิฉะนั้นด้วยประสบการณ์ของเราในครั้งนี้เราทราบว่าคิดจะฆ่าท่านบิดาให้ตายเป็นเรื่องยากที่จะเกิดขึ้นได้เกียมป่วยกล่าวด้วยความลังเลข้าพเจ้าไม่ชัดเจนจริงๆในตอนนั้นข้าพเจ้ายังเยาว์วัยและถูกคนจู่โจมสลบสลายไปในความเคลิบเคลิ้มเลือนรางเพียงทราบอยู่เล็กน้อยเท่านั้นแต่ก็มิอาจระบุข้อมูลที่แน่ชัดมาได้ลีซิ่วสูดลมหายใจลึกๆกล่าวเราเชื่อว่าต้องมีคนทราบและเราก็แน่แก่ใจต้องหาฆาตกรผู้นั้นออกมาจนได้ให้ความเป็นจริงประจักษ์แจ้งมาเกียมป่วยตะกุกตะกักเสี่ยวจูสืบสาวเอาความเรื่องอดีตการไม่มีความหมายเท่าใดที่สำคัญคือต้องกุมปัจจุบันไว้ให้ได้อย่าว่าแต่จากร่องรอยข้อมูลเบาะแสพอจะทราบได้แล้วการตายของเล่าจู้ยิน เกียมจุงก๊กมิอาจบ่ายเบี่ยงเลี่ยงภาระผลลีเซียวกล่าวว่าเรื่องนี้เราทราบแต่ผู้ลงมือไม่ใช่ไซทีเกียมจุงและตอนนี้เรายังกล้าระบุอย่างโอหังบังอาจสักคำนอกจากพวกเรายอมตายกันเองมิฉะนั้นมีน้อยคนนักที่สามารถฆ่าศิษย์สำนักซึ่งเกียมพวกเราตายได้กับการตายของท่านบิดาเราต้องสืบสาวเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเราไม่ใช่ยืนกรานจะล้างแค้นแต่เราต้องการสืบสาวความลับลมคมในนี้ออกมาคนของตระกูลลีพวกเราไม่ติดค้างผู้อื่นและไม่ยินยอมให้ผู้อื่นติดค้างพวกเราสีหน้าท่าทีของลีซิวหนักแน่นมั่นคงยิ่งนักคล้ายดังพันเติบใหญ่กว่าเดิมอีกมากหลายจากการเปลี่ยนแปลงของลีซิวนี้เกียมป่วยแม้รู้สึกกระทันหันเกินไปแต่ก็ยังมีความปลาปลื้มปิติประสานกับวันกังวลปนอยู่บ้างที่ปลาปลื้มคือเสี่ยวจูยินในที่สุดเติบใหญ่สมบูรณ์เติบใหญ่จนเป็นชายชาตรีที่สมบูรณ์แล้วแต่ที่วันกังวลคือลีซิวจะไปสืบสาวเอาความสาเหตุการตายของลีม่อหุนเกียมป่วยแม้ไม่ทราบความในชัดเจนแต่จากร่องรอยเบาะแสที่ปรากฏมาและจากการคิดสันนิษฐานโดยละเอียดสุขุมของพวกเลงจือจะมากจะน้อยก็พอมีความรู้อยู่บ้างแล้วเกียมป่วยวันกังวลการขุดค้นต้นสายปลายเหตุโดยละเอียดออกมาตีแผ่ใช่จะเป็นมลทินต่อเกียรติภูมิของเล่าจู้ยินหรือไม่ในจิตใจของศิษย์สำนักซิ่งเกียมสัวจึงทุกคนลีม่อหุนมีเพียงเป็นบิดา เป็นพี่ชายเท่านั้นยังเป็นเทพเจ้าที่พวกมันเคารพเทิดทูนสุดสูงเป็นเทพเจ้าที่งามพร้อมสมบูรณ์ไม่ยินยอมให้มีมลทินใดไประคายโดยเด็ดขาดยิ่งไม่ยอมรับฟังคำครหานินทาโดยเด็ดขาดด้วย จบบทที่ห้าสิบห้า